สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ท่านที่นิยมชมชอบงานปลูกต้นไม้งานบอนไซ หนามมะขามได้ชื่อว่าเป็นไม้อมตะนิรันดร์กาลนะครับ เป็นไม้ได้รับความนิยมในการสร้างบอนไซเป็นอันดับต้นของเมืองไทยเลยทีเดียว เนื่องจากเป็นไม้มงคลแล้วก็ลักษณะของผิวเปลือกลักษณะของ เอ่อกิ่งเหนียวนะฮะบิดยังไงก็ได้นะฮะบิดพลิ้วไป นะกิ่งเหนียว นะสามารถที่ทำให้ใบเล็กได้ก็ได้การเปลี่ยนยอดเป็นมะขามใบแคระ แต่ถ้าสร้างแบบนี้เลยได้ไหมได้ใครที่สร้างมะขามแล้วไม่แห้งผาก นะครับให้มีความสดนี่ผมว่าสุดยอดเลยเดี๋ยวมาดูต้นนี้ผม ได้มาจากบอนไซบ้านมดนะครับเขาให้มาซ้อมมือ พอเอามามันก็จะสร้างแบบนี้ฮะทรงทรงเอ็นทรงเป็น ฟรีฟอร์มอะครับ นะพอสร้างเสร็จแล้วเนี่ย อ๋อเราต้องเลี้ยงให้เขาสดนะครับ นะเกาะซาก ฟรีฟอร์มผมก็จะดึงมาอย่างนี้ ผลปรากฏว่าได้ดีอยู่ผมแช่น้ำหาจานรองน้ำแล้วก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะครับก็ใบก็เขียวคืนกลับมาได้อยู่ นะพอเราสามารถที่เดินกิ่งสร้างจบแล้วเราค่อยว่ากัน อีกวิธีหนึ่งซ้อนกระมังนะครับเอาเอาทั้งกระถางนี่ยกลงในกระมังเลยมันจะทำให้ไม้เราเจริญเติบโตได้ดีนะครับนะ ดูคลิปนี้ก็ให้ได้ประโยชน์นะครับ ออย่างนี้กันแล้วกัน ถ้าสมมติว่าเราเลี้ยงกิ่งนะครับกิ่งใดกิ่งหนึ่ง ถ้าเราไปตัดก่อนนะสมมุตินะ กิ่งตกเนี่ย ไม้ต้นนี้องศาจะไม่ได้อยู่แบบนี้นะผมหงายขึ้นเพื่อที่จะให้ได้รับแสงไม้จะได้เจริญเติบโตนะครับ ทีนี้สมมุติว่ากิ่งนี้ถ้ายังไม่ได้ขนาดถ้าเราไปตัดนะครับก็จะหยุดเลย เขาจะไม่โตนะฮะหลายท่านถามมาว่าตัดแล้วมันจะโตไหม เออส่วนใหญ่จะชะงักไปเลยนะฮะเช่นกิ่งนี้สมมุติว่าถ้าเราได้ขนาดเราตัดปังอ่ะกิ่งใหม่ที่แตกมาเนี่ยก็จะโตส่วนตรงที่โคนที่เราตัดมานั้นน่ะเขาจะอยู่เท่าเดิมนั่นแหละนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะ ท่านต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ ผมไม่ได้ตัดลวดผมจะแกะลวด นะถ้าถ้าลวดอม ถ้าไม้อมลวดแสดงว่าไม้เจริญเติบโต นะผมก็ทำให้ดูผมก็จะแก้ไข สองสามจุด ถ้าท่านสามารถดูแลไม้สองสามจุดสองสามจุดได้เลยถือว่าดี เพราะว่าไม้จะค่อยๆขยับไปได้ แต่ถ้านานๆทำทีมันจะ มันจะอม ไม้จะเสีย นะผมก็แนะนำท่านให้ดูบ่อยๆผมให้ดูทางด้านส่วนบน กิ่งมีกิ่งตกอย่างเดียวผมไม่มียอดนะผมตัดยอดออกเลยนะต้องการเล่นตกอย่างเดียวนะครับเป็นอีกฟรีฟอร์ม อันนี้เป็นชุดหลังนะครับ main มานี่ซับหลัง main มาหน้า main เอี้ยวไปเป็นหลัง main มา เป็นกิ่งหน้า แล้วก็ main ไป เป็นกิ่งหลังอันนี้ปลายครับ ปลายอยู่ตรงนี้ เพราะนั้นผมจะตัดปังนี่ครับ ขนาดนี้พอแล้วไล่มาเดี๋ยวมันจะโตโตกว่าตรงนี้นะครับไม่ได้พอตัดปังก็จะหยุด แล้วเราก็เล่นเล่นหลังไปก็จะมีหลังหน้าหลังหน้าหลังปลาย ก็ประมาณนี้ครับก็จะฟอร์มประมาณนี้ก็จะไม่ยาวมากจนเกินไป แล้วก็จะองศาก็จะปรับกลับมาหน้าไม้เป็นฝั่งนี้นะครับนะ สวยตั้งแต่ซากแล้วล่ะนะครับก็เป็นไม้ซ้อมมือกันแล้วกันนะครับไม่ถึงขนาดที่จะสวย เวอร์วังอลังการนะครับนะ